ไป
ย่างจะใช้ของใช้
ย่างตั้งแต่ภูลังกามาถึงพระธาตุพนม4 มื้อ 3 คืน170กว่ากิโล เกือบตาย ว่าสิบ่รอดแล้วแต่ก็ยังมีชีวิตรอดอยู่โอ้ยไปเลยไปลำมา ย่างมาไป
กินเนาะ
เงยเกือบบ่รอด ไปไปไป
เออคือไม่ต้องเสียคือโอเค
นะนอนนอนกลางทางเลยแหละ
ต้องขาหมอ ไม่อยากหมอ
มื้อนี้วันเสาร์ด้วยเนาะ
มาเสา
โอ้มัน4 มื้อเนาะ มันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์4 มื้อเนาะ4 มื้อ 3 คืนเนาะ
โอ้ กินเนาะ หงยังอัน ที่คือบ่
ฮะ
ใช่ยังหาบ่ไม่ใช่
บอ ถอดเกิบ
หาเปล่า
เท้าเปล่าเลย
หาเปล่า
ตีนอยู่โพงเลย
โอ้กินเนาะ
ตีนอยู่โพง
เออเอากินเขาเลยกินเขากินเขาไหม
กินข้าวกินน้ำเขาก็ทานให้อยู่
โอ้ใครล่ะ
ทานมาทางก็ไข่อยู่ แต่ว่าผมก็ภาวนาไว้มันบ่กินเนื้อสัตว์นะกินแต่ขนม
โอ้โหดี
กินแต่ขนมกับน้ำผมภาวนาไว้บ่กิน
ความมีความอังใจ ลบมาหลังลบมา
มาไว้แม่คนรอ
แล้วพี่กอง พี่โอเขาอยู่
ยังบ่ตีอยู่เลย
อ่าเนี่ยนี่ลูกเออเออ
ฮะ
เออลูกเอบ่
ตีมันอยู่บ่
เอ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 ดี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 แบบ
มันไผ มันไผเด้อ
เอเอเอ
ฮะมัน
เอเอเอ
บักตี้วะครั้งแรกในรอบ20 ปี มาเที่ยววัด วัดบ้านครั้งแรกในชีวิตไป โอ้ยครั้งแรกในชีวิตตื่นเต้น ตื่นเต้นตื่นเต้นยามเลย โอ้ถามแม่อยู่ทางไหนเนาะผม ถามอยู่ โอ้จะเป็นไก่ถึงไก่ยังไงเนี่ย พี่ลอยก็บอกมาจับไปเนี่ยพี่ลอย คือบ่จับมันไปไว้เฮือนเลยนะเอาทั้งแม่พ่อมีบน ลึกหลัง
หาคิว
ใช่ใช่เอาคอยออกนะตี้
ฮะเอาเอาโอเคใส่ครับ
คอยออกนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมช่องโรเจอร์นะครับ
เออ
ผมมีช่อง
เออ
ฮะ
รถเจ้าลูกเสือ
เอาผมช่องโรเจอร์นะครับอย่าลืมไปติดตามนะ
เออส่งรถเจ้าส่งรถเจ้า เอาใช้5
เนี่ย
บาท10 บาท
ไม่หึงมาไม่หึงมา
จะไปขอเราเกิดแล้วถ่ายคลิปอยู่นะ
ไม่หึงมา
แต่ตอยไม่ต้องให้มันจะไปถ่ายคลิปเลยจะไปของเราไปเลย
อย่าหาคิว
ไปเลยไปเลยไปเลย
เดี๋ยวผมขอถ่าย
ไม่หึงมา
ฮะ โทรศัพท์เจ้าบ่นี่นะ
โอ้ยเขาเอะ
อ๋อ
บีมอย่าไปโอนเราเราถ่ายคลิปอยู่อย่าไปโอนเรา
อ่ะ
เราสิถ่ายลง YouTube บ่
บักเติ้ล อย่าไปเห็นใส่เรา
นอนแล้วอยู่หน้าโรงเรียนบ้านบ้านยอนบ่ไหวขาเนี่ยก้าววอ ขาก้าววอโอ้จนขาจนสั่นโอ้ตัว ฮะ บ่ได้บวมครับแต่ว่ามันเจ็บเอ็นนะมันยางหลายแบบผมยางทั้งกลางเว้นทั้งคืน
เอาบ่ได้ เจ้านอนอยู่นั่นเหรอ
นะ
จะไปวัดธาตุฮอดพระธาตุ
ผมไปฮอดพระธาตุก็ตอน2-3 โมงแล้วพักผ่อนก่อนผมไปหานารัตนะไปนั่งเล่นน้ำเพิ่นก่อน เพราะว่าพักผ่อนขาก่อนมันบ่ไหวล้าเลยไปพระธาตุแล้วเลยครับ
อนุโมทนาสา
สาธุครับเอ้ย
ได้น้ำอะไรไม่มีน้ำหมูน้ำหวาน
บอกกันเอาไว้เนี่ยมันอยู่